รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ โอ้ โหเป็นอย่างนี้เลยเหรอ แชมป์โลกสนุกเกอร์ อายุสิบห้าปีเอง โอ้ อาร์ตี้
อะไร
อาร์ตี้หลับเหรอ
โอ
นอ้นดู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 นี่ดูนี่ดูนี่
ย ดู ก็กิฟไง
น้องน้องแค่สิบห้าปีเองเราเป็นแชมป์โลกเลย แชมป์โลกสนุกเกอร์อะ
รู้จักกัน
จริงปะเนี่ย
นี่รู้จักอ่ะ
ไปเจอกันที่ไหน
โอ้โตไล่โตกันมาเลย
จริงเหรอ
นะเดี๋ยวพาไปรู้จักไปไหมล่ะ
อยู่ที่ไหนอะไปไปเจอน้องที่ไหน
อยู่ที่สมาคมสนุกเกอร์
จริงเหรอ
ไปป่ะ
โอ้อยากไปอะ
พี่ครับเดี๋ยวขับไปสมาคมสนุกเกอร์เลย
คนนี้เลยนะคนนี้เลยนะ
โอ้นี้น้องใบพัดสนิทกันเลย
อ่ะถึงแล้วเหรอคะ อ่ะถึงแล้วอาร์ตี้ถึงแล้วมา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 
เอาถึงแล้วก็ลงดิ
ไม่รู้จักก้มเหรอ
ไม่
ต้องไปไหนที่
ทางนี้ทางนี้
จริงปะเนี่ย
ใช่ นะไป ตามมา
อ่ะตามมา
ตามมาตามมา
ไหนไหน เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ขอโทษ
เอ้ย ทำบ้าอะไร น้องกำลังเล่นอ่ะ
น้องตกเออเอาใครใครตกใครวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคนนี้
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยงงไปหมดแล้ว
เอาไหนบอกว่าเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
สนิทกันนี่ไงคนที่ผมบอกแชมป์โลกอายุสิบห้าปีไปนั่งคุยกับน้องไหม
อ๋อ ได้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 หาที่นั่งหาที่นั่ง
อืม หาที่นั่ง
นั่งไหนนั่งนี่
นี่
อ๋อเหรอนั่งนี่เลยเหรอโอเคได้
ได้นั่งนู้น
โอเคได้
ตามมา
อ่ะไป อ่าตอนนี้ก็อยู่กับน้องใบพัดแชมป์โลกสนุกเกอร์
แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
อ่าสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริภาพรนวลทคำจันทร์ชื่อเล่นชื่อใบพัดค่ะ อายุสิบห้า
จุดเริ่มต้นของการมาเล่นสนุกนี่คือยังไง
ก็คุณพ่อเป็นนักสนุกค่ะ แล้ว
อยู่
เอาเห
ก็
แล้วจริงเหรอ
รอ
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดโต๊ะสนุกด้วยที่บ้าน
อืม
ก็เลยแนะนำให้มาเล่นสนุก
เล่นกี่ปีแล้วครับ
เอ่อฝึกสากลก็ตั้งแต่เก้าขวบค่ะ เริ่มจริงๆจังๆก็สิบขวบค่ะ
สิบขวบ
แสดงว่าตอนเก้าขวบเก้าขวบนี่คือเล่นๆอยู่
ใช่ค่ะ
แต่สิบขวบก็ถึงถึงอ๋อถึง
ถึงแล้ว
ถึง
ยังก็ก็ถึงถึงถึงแล้วค่ะแต่
ยังไม่ถึงเหรอ หรือว่าถ้าเกิดจะเล่นก็ค่อยเอา
แปดเก้าขวบยังไม่ไม่ไม่ถึงโต๊ะ แต่มีรังเป๊ปซี่เสิร์ฟ
อืม ก็คือเหยียบลังเอา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้โห ใจสู้มาก อืม แล้วอย่างนี้มีไอดอลไหมครับ
มีค่ะก็จะมีคุณพ่อเลยคนแรกแล้วก็อาตองสิทธิ์ชัย
ใครเอ่ย คุณพ่ออันนี้ก็คือ ตองอ๋อตองสุดชอยรู้จักป่ะ
ไม่รู้จัก
ขอบคุณมากครับ ไม่น่าถามแล้ว
แล้วแข่งขัน
ครับ
ครั้งแรกคือเมื่อไหร่อะคะ
อ่าสิบเอ็ดขวบค่ะ
สิบเอ็ดขวบ
เอ้าเริ่มจริงๆจังๆสิบขวบ
สิบขวบและแข่งเลยผ่านมาหนึ่งปี
ค่ะ
สิบเอ็ดขวบเลย
คือ หนึ่งปีเต็มๆก็คือแบบฝึกฝึกฝึก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วงี้มีรางวัลไหมครับ มีได้อะไรบ้างมาบ้าง
ครั้งแรกยังไม่เคยได้แพ้มา
ยังไม่ได้
อ๋อ
ตลอด
แล้วมาได้รางวัลครั้งแรกตอนไหน
อ่าตอนอายุสิบห้าเนี่ยแหละค่ะ แต่แต่ปลายปีปลายเดือน
ปลายเดือน
อ๋อเร็วๆนี้ใช่ไหม
ปลายเดือน
อ๋อ ขึ้นมาเป็นแชมป์โลกได้ไง
เอ่อก่อนที่จะได้มาเป็นแชมป์โลกหนูไปแข่งที่ดูไบค่ะแล้วได้ที่สามมาแล้วก็ได้ถ้วยรางวัลเบรกสูงสุดมาด้วย
ครับ อืม
แล้วก็พอไปแข่งที่อียิปต์ก็ได้แชมป์เลย
ได้แชมป์เลยเหรอ
สองแชมป์เลย
เฮ้ย เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครสู้หนูแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้พูดว่าไปแข่งที่อียิปต์
มาค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยตอนที่ไปแข่งที่อียิปต์เป็นยังไงบ้าง
อ่าก่อนจะไปหนูไม่มั่นใจเลย หนูคิดว่าหนูแทงไม่ดีด้วยซ้ำไม่น่าจะไปถึงใช่ค่ะ
เพราะ แต่เราก็ซ้อมมาเต็มที่ใช่ไหม อืม
ไม่น่าจะเข้าถึงชิง
สุดท้ายแล้ว
พอพอไปแข่งวันแรกก็ยังไม่ได้วอร์มคิวยังไม่ได้ออกคิวก็แพ้มาสามหนึ่ง
อืม
แพ้คนที่เข้าไปชิงกับหนู
อ๋อเหรอ แสดงว่าตอนแรกเจอกัน
ใช่ค่ะ ใช่วันแรกเลย
วันแรกเจอกันแล้วสุดท้ายก็ไปเจอรอบชิงอีกทีหนึ่งหนูก็เลยล้างแค้นซะเลย
เจอเขา ใช่ค่ะ
ชนะเท่าไหร่ตอนนั้น
สี่สอง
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 อืม แล้วก็ได้เป็นแชมป์มาเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาเด็กคนนี้บอกแล้ว แล้วอย่างนี้การแข่งขันกับฝึกซ้อมนี่แบ่งเวลายังไง
เอ่อตอนซ้อมก็จะซ้อมในราชมังค่ะเอ่อถ้าสมมติมีรายการแข่งก็หยุดมาแข่ง
อือฮึ
อ๋อไม่เรียนเลยไม่ไปเรียนเลย
คือหนูเรียนกศนก็เรียนเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะแล้วก็วันเสาร์ก็เรียนเสริม
วันอาทิตย์วันเดียว ใช่ แล้วที่เหลือก็คือเราซ้อม ซ้อมนี่วันหนึ่งนี่เราซ้อมกี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ เริ่มซ้อมตั้งแต่เก้าโมงค่ะ พักเที่ยงกินข้าวแล้วก็ซ้อมต่อห้าโมงใครจะซ้อมต่อก็ซ้อม
แสดงว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ทุกทุกเวลา ทุกวินาทีเนี่ยอยู่ที่โต๊ะสนุกอย่างเดียวเลยซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมโดยการที่คุณพ่อเป็นโค้ชไหม
ใช่ค่ะ อ่าที่บ้านคุณพ่อจะเป็นโค้ชค่ะ แต่เข้ามาในศูนย์ก็จะมีโค้ชต่ายพิจิตรแกจะคอยสอน
อืม ใส่ไข่พิเศษ
แล้วมีพี่น้องไหมคะ
อ่ามีค่ะ หนูมีน้องชายห้าขวบ
แล้วน้องชายเริ่มเล่นยัง
อ๋อ
เล่นแล้วค่ะ
เล่นแล้วเหรอ
จริงเหรอห้าขวบเนี่ยนะ
เล่นตั้งแต่สามขวบแล้วค่ะ
โอ้ยตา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 ย
บ้านบ้านนี้เป็นบ้านสนุกเกอร์เนาะ
ใช่ แล้วงี้โอเคเราซ้อมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราเรียนเสร็จเราไม่อยากจะเล่นกับเพื่อนบ้างเหรอ
น่าจะยังวัยรุ่นอยู่
อืม
อืม ก
นี่แก่แล้วไง
็
อะไรนะคะ
<laughs>
นี่นี่วัยรุ่นนี่แก่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ก็เอ่อช่วงช่วงเวลาซ้อมก็จะไม่ค่อยมีไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ แต่ถ้าสมมติหนูไปแข่งจากต่างประเทศมา แข่งจบแล้วก็จะมีนัดเพื่อนไปกินข้าวกัน
ก็คือเลี้ยงเพื่อนเลยนั่นแหละขอถามคำถามสุดท้ายอนาคตอาชีพอยากจะทำอะไร
ใช่
อยากเป็นอะไร
อืม
เป็นนักสนุกค่ะ
เป็นนักสนุกเลยณตอนนี้ก็ยังเป็นนักสนุก
ใช่
มาสัมภาษณ์มาหอมปากหอมคอวันนี้เตรียมบททดสอบมาพร้อมไหมที่จะบททดสอบ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเจอกันเลยครับ
เป็นถึงแชมป์โลกสนุกเกอร์หญิงคนแรกของไทยแบบนี้ฝีมือต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับช่วงหน้ากลับมาดูกันซิว่าบททดสอบของนายอาร์ตี้ที่คุยว่ายากนักยากหนาจะคณามือของน้องใบพัดหรือเปล่าสักครู่นะครับ
เกลคืออะไร
ขี้ม้าขี้ม้ารู้จักขี้ม้าป่ะ โอ้โห น่าน้องมันมาก
มาสนุกกันต่อในช่วงบททดสอบครับผมเลยอยากรู้จริงๆว่าบททดสอบของนายอาร์ตี้จะเป็นยังไงอย่ารอช้าไปชมกันเลยครับ
อ่ะบททดสอบแรกของเราบททดสอบที่หนึ่ง
อ่าคือ คืออะไรคะ
ชื่อบททดสอบคือส่งลูกไปลงหลุม
ค่ะ
อืมอยากรู้ไหมครับมันเป็นยังไง
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ไปดูกติกาเลยครับ
ในบททดสอบแรกครับมีชื่อว่าส่งลูกลงหลุม โดยนายอาร์ตี้จะเป็นคนวางลูกสนุกไว้ตามจุดต่างๆจำนวนหกลูกด้วยกันและน้องใบพัดจะต้องแทงลูกสนุกทั้งหมดให้ลงหลุมคุณผู้ชมคิดว่าน้องใบพัดจะสามารถทำได้หรือไม่ครับ
โอ้ง่ายมาก จริงๆพูดเลย
น้องยังไม่ตอบเลย
จริงๆง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
โอ้เห็นไหม งั้นไปบททดสอบอันแรกก่อนไหม
นะ ไป
ไปอ่าบททดสอบแรก
คิดว่าง่ายเดี๋ยวดูผมเนี่ยจะเป็นคนตั้งลูกเองเรามีด้วยกันทั้งหมดหกลูกลูกแรก
อ่า
ผมเป็นคนตั้งเอง yellow <laughs> สีเหลือง
yellow
เอาสำเนียงสิ
yellow
นี่คือสำเนียงผิดสำเนียงที่ถูกคือ yellow
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปสีเขียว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 
สีเขียวคืออะไร
ขี้ม้า เขียวขี้ม้าไง เขียวขี้ม้ารู้จักเขียวขี้ม้าป่ะ ต่อไปสี ชอก สีครับ
สีสีช็อก
สีน้ำตาล ใช่ไหมลูกถ้าเขาเรียกว่าสีน้ำตาล
อ่า
ค่ะ
เรียกว่า
ชอบ
ช็อกเออ ชอบ
พอพอพอ
ครับครับชอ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 บ
อ๋อปกติหนูชอบอะไรที่มันปัญญาอ่อนเหรอลูก
อันนี้นี่ ได้ป่ะพอไหวนะไม่รู้แล้วแต่ลองดู
มันจะได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ลงยาก
ถ้าสมมติว่าเริ่มเริ่มจากตรงตรงนี้
ๆอ่ะ นี่ส่วนสีขาว
อ่า
แล้วแต่น้องเลยน้องจะ
อ่ะ งั้นเชิญเลยค่ะ
อืมค่ะ
ไม่มีเหรอ
ลุยเลย โอ้โห เดี๋ยวลุก เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
นี่เลย
ดูสิห้า
ครับ โอ้โห ตบมือตบมือ
แหมสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆเลยครับน้องใบพัดจัดเต็มตั้งแต่บททดสอบแรกแบบนี้เก่งแบบนี้จะเอาบททดสอบอะไรมาสู้กับน้องเขาละเนี่ยนายอาร์ตี้
ง่ายไปอาร์ตี้จริงๆ
ไม่เป็นไร
อืม
ผมยังมีอีกสองบททดสอบ
อ๋อเหรอ
ใช่
บททดสอบอันที่สองคืออะไรคะ
อันที่สองครับ มีชื่อว่า แทงแล้วจิ้งอยากรู้ไหมว่ามันยากหรือเปล่า
อยากรู้
อยากรู้
ใช่ใช่
ได้ไปดูเลยครับ
มาต่อกันที่บททดสอบที่สองกันดีกว่าครับกับบททดสอบที่มีชื่อว่าแทงแล้วชิงชิงชิง น้องใบพัดจะต้องแก้สนุกเกอร์ด้วยการชิงทั้งหมดสามครั้งโดยครั้งแรกหนึ่งชิง ครั้งที่สอง สองชิงครับและครั้งสุดท้ายฮ่าฮ่าไม่ธรรมดาแน่นอนห้าชิงไปเลยครับ
เกมนี้ก็คือแก้หนึ่งชิง พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วประจำที่เลย ถ้าน้องมุ่งมั่นมากโดนไปแล้วโดนไปแล้ว ต่อไป สองชิง
สองชิง
พร้อมไหมฮะ ประจำที่เลยครับ ไปแล้วฮะ เดินทางมา
No no no
ใช่ใช่ใช่
ดูท่าทางการแก้สนุกเกอร์แบบหนึ่งชิ่งกับสองชิ่งนี่จะสบายเบเบมากไปเลยนะครับเนี่ยแต่ครั้งสุดท้ายน้องใบพัดจะต้องแก้สนุกเกอร์ถึงห้าชิ่งด้วยกันโอ้โหนี่จะโหดไปไหนแล้วเนี่ยนายอาร์ตี้แต่ว่าจะทำได้ไหมไปให้กำลังใจน้องใบพัดกันต่อดีกว่าครับ
อ่าต่อไป
ห้าชิง
ห้าชิง
ใช่ไง ก็เมื่อกี้หนึ่งสอง
อ๋อง่ายง่ายไปสำหรับน้อง
ถ้าหนึ่งสองสามมันจะง่ายไป ใช่ห้าชิงไหวนะ
โอเคค่ะ
ไหวไหมคะ
ได้พอจะได้
ไหวไหมไหวอะไร
ว่ายน้ำไหม
ไม่ไม่ไม่เอาไหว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 โอเคโอเคพร้อมแล้วประจำที่เลยครับ
ไหว ไหวไหว
โอเคไป
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลงแม่หวาดเสียวไปหมดแล้วล่ะครับคุณผู้ชมเราไปพักกันสักครู่ดีกว่าครับช่วงนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อย
ลอยนะ
ลงตั้งนานแล้ว
สักราชคิวทอง
คืออะไร
เป็นนักสนุกเกอร์ระดับโลกของโลกอีกที
เอาละครับคุณผู้ชมเรามาร่วมลุ้นกันต่อกับการแก้สนุกด้วยกันทั้งหมดห้าชิ่งด้วยกันโจทย์หินหินแบบนี้ไม่รู้ว่าน้องใบพัดจะทำได้หรือไม่ไปให้กำลังใจน้องใบพัดกันต่อเลยครับ
พร้อมแล้วประจำที่เลยครับ
โอเคไป
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจุ้ยจุ้ย โอ้ย
ไอ้บ้า
เอ้าไปไหนหมดอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้ทางนี้
อ๋อโอเคโอ้
เออเออมามามา
ที่นี่แผ่นดินไหวเหรอครับผม
เก่งมาก
เมื่อกี้ห้าชิ่ง
หาจริง
บททดสอบที่สอง
อ่า
ห้าชิ่ง
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับผ่านครับ บททดสอบสุดท้ายบททดสอบที่สาม
ค่ะ
มีชื่อว่า สักราชคิวทอง
คืออะไร
เป็นนักสนุกเกอร์ระดับโลกของโลกอีกทีเดียวสักราชคิวทอง
เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ยืบรอแป๊บหนึ่งไปดูกติกาก่อนเลย
แล้วก็มาถึงบททดสอบสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสักหลาดคิวทองในบททดสอบนี้น้องใบพัดจะต้องประลองฝีมือกับแชมป์จักรวาลที่นายอาร์ตี้พามาโดยมีลูกสนุกทั้งหมดหกลูกด้วยกัน หากแชมป์จักรวาลสามารถแทงลูกสนุกลงหลุมได้ก่อนถึงสองลูก น้องใบพัดก็จะแพ้ในทันทีครับ
อยู่ไหนเนี่ยสักการะคิวท้องอ่ะไม่เห็นจะมาเลยเนาะ
รอนานละ
อืม
ใครอะ
พี่คะ
ผมครับ
พี่เป็นสักการะคิวทองเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงเหรอคะ
เมื่อกี้ที่ไปตามผมมา
อ่าฮะ
ผมมาสักการะคิวทอง ผมเนี่ยนะมาจากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ใช่ฮะ มีปัญหาอะไรกับผมไหมครับ
ก็ไม่มีค่ะ
ผมนี่อันดับโลกของโลกอีกทีหนึ่ง
อันดับโลกของโลกอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะก็คือจักรวาลนั่นเองไม่มีใครสู้ผมได้
อ๋อ
อะไร
จะไปเสิร์ฟอาหารนี่ไง
โถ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 นายอาตีอุตส่าห์แต่งตัวเป็นนักสนุกเกอร์ ดันกลายเป็นเด็กเสิร์ฟซะได้ฮ่าเซ็งจริงๆ
ก็ไม่ไงก็สักการะคิวทองก็น้องต้องเจอไงก็คือผมเองนั่นแหละก็สู้กันไง
จะสู้กับน้อง
ใช่
คุณอาร์ตี้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับผมเนี่ยครับ
จะสู้กับน้อง
เรียกผม
ใบพัด ใบพัดไงใบพัดใบพัด
ผมเป็นนอกคนเดียว อ่ะผมนี่แหละจะสู้ผมเนี่ยสักการะคิวทองน้องต้องเสียสละให้พี่ ผมเริ่มก่อนผมมาแทงสีเหลืองก่อนใบพัดเข้าใจนะครับ
ใบพัดเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจหรือเอือมครับ
แต่ยังไงก็ใบพัดน้องใบพัดชนะอยู่แล้ว
แต่ยังไงก็แต่ตามนั้นเลยโอเค
อ่ะเริ่ม
ครับ ต่อไปนี่เป็นลูกสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดว่าผมลงปุ๊บนี่แชมป์โลกเห็นๆเลย
จริงเหรอ
ใช่ฮะ
โอเคโอเค
ในเมื่อพี่พลาด น้องตาน้องใบพัดแล้วครับ ยังมีหลายลูก
อยู่นิ่งๆนะคะ
ได้ฮะ
ค่ะ โอ้
นี่คือจะไม่เหลือแล้วนะฮะ ของลูกบนโต๊ะ
อ่ะลูกนี้
ลูกตัดสิน
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดน้องเข้า
ค่ะ
น้องชนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดน้องพลาด
ค่ะ
เสร็จเขา
อุบาสุดยอดไปเลยครับน้องใบพัดเล่นเก็บเรียบหมดโต๊ะซะขนาดนี้นายอาร์ตี้จ่อยไปเลยมา ฮ่า
โอ้โหแต่ยอมรับเลยว่าน้องเก่งมาก
ขอโทษน้องยัง ขอโทษแล้ว คุกเข่าด้วย
โทษครับ
ค่ะแล้วน้องก็ต้อง ไม่เป็นไรลูก
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลูกอ่าโอเคโอเค
ขอบคุณมากครับ
สรุป บททดสอบทั้งหมด
อ่าฮะ
น้องผ่าน
สม
ค่ะ
สมนะที่เป็นแชมป์โลกอายุสิบห้าปี
ใช่ค่ะ
เก่งแบบนี้มีความสามารถแบบนี้ทางรายการ After School ขอมอบทุนการศึกษาให้ ห้าพัน บาท ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
นะ
วันนี้ขอบคุณมากสถานที่สมาคมสนุกเกอร์
แห่งประเทศไทย
แห่งประเทศไทย
ครับผมแล้วอย่าลืมแฟนเพจ
ใช่ค่ะใครมีความสามารถหรือว่ามีกิจกรรมพิเศษพิเศษ
ครับ ครับ
หลังเลิกเรียนเนี่ย
หลังเลิกเรียนครับ
ใช่ค่ะสามารถเข้ามาช่องทางด้านนี้นะคะ
ก็อย่าลืมเข้าไปดูในแฟนเพจนะครับผมแต่อยากจะให้ฝากถึงเพื่อนๆพี่น้องๆที่แบบ หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์เหมือนอย่างเราเนี่ยไม่ต้องเป็นจะต้องไปเล่นสนุกได้หรือแบบบางคนที่ เอาเวลาไปเล่นเกมอะไรเงี้ยมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์
ก็อยู่ที่บ้านก็ช่วยพ่อแม่ทำงานหากิจกรรมทำยามว่างแต่อย่าไปเล่นเกมอย่าไปมั่วสุมกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีมากๆครับที่เด็กไทยของเรามีความสามารถไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ถึงต่างประเทศเลยทีเดียวรายการ After School ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องใบพัดได้เป็นนักสนุกเกอร์มืออาชีพอย่างที่ตั้งใจและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราไปนานๆเลยนะครับ
ไหลตูดหัวไหลตูดไหลตูดไหลหัว
โอ้โหชัดเลย
อันนี้เขาเรียกว่า ไม้มุกไม้มุก
ไม้มุก เรียกไหมโอ้โห
ทำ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 ฮับฮับฮับ